KITTYMUCH ค่ะ MyFamy ศูนย์แปด นะคะ หลายคนคงจะคิดนะคะว่า สี่แสนล้านดอลลาร์มันเป็นจำนวนที่เป็นไปไม่ได้นะคะ แต่หนูต้องการประกาศให้โลกรู้นะคะ ว่าดวงใจของหนูก็ประเมินค่าไม่ได้ แล้วสิ่งที่หนูได้เจอ หรือว่าได้รับอะไรจากผู้ชายคนนี้ มันเสียหายไปมากเท่าไหร่คะ ตอนนี้ตัวเลขที่หนูตีได้ก็คือสี่แสนล้านดอลลาร์นะคะ ถ้าทุกท่านคิดว่ามันมากไป หนูควรเท่าไหร่คะ เท่าไหร่ถึงจะชดใช้ อารมณ์ ที่มันเสียไป หนูไม่เคยอยากจะเป็นคนแบบนี้ หนูเป็น nice girl หนูบอกแล้ว ฟังหนูทุก episode หรือเปล่าคะ ว่าหนูต้องการอะไร หนูพยายามควบคุมสติให้ดีที่สุดแล้วกับความเป็นแม่มือใหม่ และการเป็นคนที่สูญเสียทุกอย่าง ตอนนี้หนูเสีย self-esteem ไป หนูสร้างขึ้นมาใหม่ และหนูไม่ต้องการให้ใครมาทำลาย self-esteem ตรงพื้นที่ของหนูนะคะ สิ่งที่ทุกท่านเห็นว่าหนูก้าวร้าว หรือรู้สึกว่าปีนเกลียว หนูเจออะไรมาเยอะแยะเลยนะคะ หลังคลิปวิดีโอที่หนูไม่ได้ถ่าย เป็นเพราะว่าหนูเปิดไลฟ์ไม่ทันนะคะ แล้วก่อนหน้านี้ได้รับคำพูดอีกแบบนึง แล้วหนูอยู่ของหนูดีๆ ทำไมทุกท่านไม่สังเกตคะ หนูตื่นนอนตีห้า stream มาดีๆ ปรับอารมณ์ของหนูมา พยายามจะ walk พยายามจะบอกว่าอารมณ์ของหนูเป็นยังไง นี่คือหนูไม่มีสติเหรอคะ นี่คือการที่หนูไม่ควบคุมสติตัวเองเหรอคะ ทุกๆวันของหนู หนูพยายาม make มันให้ดี และรับกรรมแค่วันนั้น เพราะว่าหนูชดใช้เวรกรรมที่ผ่านมาของหนูหมดแล้ว และหนูยืนยันนะคะ ว่าหนูจ๋าพูดจริงนะคะ และทุกคนเป็นห่วงคุณ Sunset Zero Eight หนูจ๋าได้พูดออกไปแล้วนะคะ ว่าพื้นที่ตรงนี้หนูจ๋าแข็งใจทำเพื่อเรียกร้องสิทธิ ความเป็นทั้งมนุษย์ ความเป็นทั้งแม่ และสิ่งที่เขาหมิ่นประมาทหนูมาทั้งหมดคำโกหกของเขาหนูไม่รับนะคะ แล้วมันจะสะท้อนไปที่คนคนนั้น หนูเป็นคนจิตใจดีคนหนึ่งเลยทีเดียวล่ะ หนูยืนยันตัวหนูนะคะ ว่าหนูมีการควบคุมสติอารมณ์แล้ว หนูมีคำพูดจาที่ดีแล้ว เพื่อนๆไปดูนะคะ ถ้ายังไม่ได้ดูครบทุก episode อย่าเพิ่งตัดสินหนูนะคะ เสมือนหนูเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่หน้าปกไม่สวยเลยอะหนูตั้งใจมาเป็นยังไงคะ หนูมีความฝันยังไงคะ passion ของหนูทั้งหมด คุณชาโดรู้ดีไม่ใช่หรอคะ ณ วันนี้ คุณไม่อยากอยู่กับ I I พยายามหลีกเลี่ยงอยู่ตั้งแต่ใบหย่าแล้ว ยื้อลูกกันมาในที่สุดตอนนี้ลูกเป็นของหนูโดยชอบธรรมไม่มีใครมาเถียงได้แล้วนะคะ หลุดออกมาจากปากคุณวิไลรัตน์มีชัยเรียบร้อยแล้วนะ แล้วคนที่เขาเห็นใจกันควรจะเห็นใจฟังเด็กตั้งแต่ที่เด็กร้องขอไม่ใช่หรอคะ ในเมื่อว่าลูกชายของคุณหรือว่าคุณปริทัศน์มีชัย บอกว่าให้ไอกลับมาเป็นครอบครัว ไอยอมทิ้งทุกอย่างมาอยู่ตรงหน้าคุณ คุณใส่ใจความรู้สึกของดวงใจของ Zero X ของ Sunset Zero X จริงหรือเปล่าคะ ใส่ใจความรู้สึกของพรณพันธ์คำมาหรือเปล่าคะ ทำไมตกอยู่ในสภาพนี้คะ ให้เงินสองร้อยให้เงินพันหนึ่งโอนมานี่คืออะไรคะ เพื่อต้องการหลักฐานว่าโอนให้เหรอคะ ไอหอบเงินมาเป็นสองแสนมีใครเห็นใจไอบ้างคะ ไอยอมเสียเครดิตมาเพราะเชื่อผู้ชายคนนี้ แล้วณนาทีนี้หนูต่อสู้เพื่อได้เครดิตหนูคืนทุกอย่าง ให้กลับมาเป็นคนที่ปกติมีเครดิตดีคนเดิม หนูไม่เคยติดหนี้ใครนะคะ และหนูต้องมารับใช้กรรมแบบนี้ที่หนูไม่ได้ก่อหรือเปล่าคะ แล้วกรรมใครกรรมมันมารับใช้ไหมคะ ถ้าจะพูดเรื่องเวรกรรมกับหนูนะคะ หนูทนอยู่ด้วยความลำบากใจมามากมายเท่าไหนนอนพื้นนอนไม้แข็ง กินข้าวกับพื้น คุณแม่หนูเลี้ยงหนูมาดีกว่านั้นนะคะ แต่มันเป็นปัญหาหรือปมในใจตอนเด็กนะคะ มีเหตุการณ์ที่ต้องไปอยู่คนเดียวตั้งแต่สิบห้าหนูก็พูดเรื่องจริงนะคะ แล้วทุกคำที่เหยียดหยามคุณแม่หรือดวงใจของคุณแม่ไอมาตลอด รับผิดชอบยังไงคะ ทั้งหมดสี่แสนล้านดอลลาร์นี่มากไปเหรอคะ มีใครตอบหนูได้ไหมคะ ใช่ หนูรู้ว่าหนูอยู่ในบ้านเขา หนูอยู่ในบ้านเขาตั้งแต่ episode แรกเลย อาจุนมาเยี่ยมหนูที่บ้านที่โคราช สภาพหนูเป็นยังไงคะ พี่แบมเห็นหนู คุณเรศคุณตันเห็นไหมคะ คุณชาโดก็ยังอยู่ในวันนั้น อยู่ในเหตุการณ์นั้น หนูร้องไห้ไหมคะ หนูพยายามควบคุมสติแล้ว ไม่ประทะโดยการเออ หนีไปหาคนที่รับฟัง เอออาจุนไม่ได้รับหนูกลับไปวันนั้นไม่เป็นไร หนูปรับตัวใหม่หนูมาทำอาชีพนี้ก็เพราะว่าอ่ะมี dreaming มี passion ในเมื่อทำอะไรไม่ได้ โลกออนไลน์เป็นสิ่งเดียวที่หนูต้องการพึ่งพา เพราะหนู work from anywhere มาก่อน ขาดเกินประมาณสามปีนะคะ หนูอธิบายตัวเองไปหมดแล้วนะ มีข้ออะไรอีกคะ หนูไม่ดีตรงไหนคะ ทุกคำที่ทุกคนพูดใส่หนู เลวร้ายกว่านั้นอีก อย่างเช่นคำว่าเป็นกะหรี่เอ่ย ทุกคนรับได้ไหมคะ ในเมื่อตัวเองไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ คำนี้ฝังใจหนูมาหลายปีหลาย หลายครั้งหลายหลายครั้งแล้วด้วยนะคะ แล้วไหนจากการที่หนูโดนโจมตีแบบนี้ การที่หนูต้องออกไปนอกบ้านเราได้รับสายตาที่ไม่เป็นมิตร เพราะคนที่นี่เขาเป็นญาติกันหมดกับคุณวิไลรัตน์มีชัย แล้วหนูทำไมคะ หนู no name แล้วอยู่ในพื้นที่ต่างถิ่น ใช่หนูตัวคนเดียวหนู หนูก็อยู่ได้ แต่หนูอยากอยู่ในที่ที่มีคนต้อนรับหนู หนูบอกแล้วว่าตอนนี้หนูเป็นคนชลบุรี เดี๋ยวหนูถามคุณซันเซ็ตเดอะซีโร่เอก
เป็นคน
<coughs> อยากอยากอยู่พัทยาไหมคะ
ยาก
อยากเที่ยวทะเลกับคุณแม่แบบเดิมไหมคะ
ยาก
คุณแม่เลี้ยงหนูมาดีไหมคะ
ดี
ทุกพักเที่ยงคุณแม่พาหนูไปสระว่ายน้ำ พาหนูไปเดินทะเล พาหนูไปเล่นกับกระรอก นี่คือวิถีชีวิตของพวกเราตอนที่อยู่กันสองคนนะคะ
เออเออเออ
หนูทำกำไรชีวิตของหนูมาได้ หนูมีคอนโดอยู่ชั้นสามสิบเอ็ด แล้วหนูเป๋ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะใครคะ
พ่อ
ตอนที่อยู่กับคุณซันเซ็ต หนูอยู่กับคุณซันเซ็ต พาไปเจอเพื่อนฝรั่งคุณซันเซ็ตมีความสุขไหมคะ
มีความ
ไปเล่นสวนสนาม Angry Bird ไปเจอเพื่อนๆวัยเดียวกับเขา หนูจำได้ไหมคะ
จำได้
คุณแม่ทำให้หนูเสียใจหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ทำ
ที่อยู่ตรงนี้เราดวงใจเราเสียหายทั้งคู่ถูกไหมคะ คุณแม่พยายามประคองสติอารมณ์แล้วนะคะ ด้วยความเป็นมนุษย์คนหนึ่งเลยนะคะ
ดีรักทั้งพ่อทั้งแม่เลย
ดีแล้วที่หนูรักทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่นะคะ แต่ขอบอกเลยนะคะว่าคุณพีรันทรก็คือว่าเป็นของพรคำมาคนเดียวเรียบร้อยแล้วนะ รักชอบตรงนี้ก็ให้เขามีความรักกับคุณพ่อ
ดีบีรักดีบีรักทั้งพ่อทั้งแม่ดีบีแต่ดีบีจะรักแม่เยอะกว่า
แล้วดีบีอยากอยู่กับใครคะ
แม่
พูดกันแบบตรงกันแฟร์ๆเลยนะคะ
อยากอยู่กับแม่คะ
และหนูยืนยันว่าสิ่งที่หนูทำลงไป คือหนูมีสตินะคะ แล้วหนูต่อสู้เพื่อเรียกร้องในสิทธิของหนู ที่ถูกทำลายไป หนูก็เชื่อว่าหนูมีสมองพันล้านเช่นเดียวกับทุกคน หนูเป็นคนคิดการใหญ่ หนูทำงานยากๆมาตลอด ถ้าหนูจะเป็นกะหรี่แบบที่เขาพูด หนูเสีย self-esteem ตอนที่เขาไล่หนูตอนตีสี่ออกจากโคราชวันนั้น หนูมีการอ่า ขอความช่วยเหลือด้วยนะ ช่วยขนของหนูไปได้ไหม ไม่มีใครในพื้นที่คลองไผ่รับรับตัวหนูเลย เพราะว่าคุณวิไลรัตน์มีชัยเขาบอกว่าคนที่นี่เป็นคนของเขา ตอนนั้นย้อนไปนะคะ หนูจำทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีนะคะ ถ้าคนคนนี้ไม่มีสติไม่สามารถเล่าเรื่องราวตัวเองได้เป็นพันวิดีโอหรือเปล่าคะ วันนี้ทุกคนได้ฟังเสียงหนูมาสามเดือนยี่สิบสามวันค่ะ My Farmy ศูนย์ เอ็กซ์ ยืนยันนะคะว่าพรณพันธ์คำมาบริสุทธิ์ใจทุกอย่างนะคะ และสิ่งที่เขากล่าวหามามันไม่เป็นความจริงหนูต้องรับผิดเหรอคะ หนูไม่รับผิดใดๆนะคะ เพราะหนูต้องการโปร่งใสที่สุดแล้ว ขอคนที่มีความยุติธรรมนะคะ ฟังเสียงหนูทุก episode หรือยังคะ ถ้ายังไม่ฟังหนูพยายามสรุปให้ใน part ที่เป็น important important หรือ special ต่างๆนะคะ แต่จริงๆแล้วทุกวิดีโอของหนูคือ special ทั้งหมดเลยอะทุกคนอ่านหนูแค่หน้าเดียวหรือวิดีโอเดียว มองว่าหนูเป็นคนก้าวร้าวแล้วสิ่งที่หนูโดนกระทำมาทั้งชีวิตนี้ ตอนนี้หนูอายุสามสิบสองนะคะ ลูกชายของหนูห้าขวบ ระยะเวลาที่หนูอยู่กับเขาไปมากกว่า one decade เราตีเป็นแค่ one decade เพราะเราหย่ากันตอนนั้นถูกไหมคะ แล้วเอาอะไรมาพูดเสียหายหายว่าหนูนอกใจมีชู้คะ คนที่ทำอย่างนั้นคือคุณชาโดหรือคุณปริทัศน์มีชัยนะคะ ซึ่งทุกคำกระทำที่เขาทำแบบนั้น หนูเป็นคนไปบอกคุณวิไลรัตน์มีชัย แล้วคุณวิไลรัตน์มีชัยบอกว่าอะไร ให้อดทน หนูอดทนมาจนไม่ไหวแล้วนะคะ คนที่นอกใจไม่ใช่หนูแล้วไปดู อี พี ที่สามร้อยนะคะ อี พี ที่หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่ง สองสามสอง หนูเป็นคนที่ก้าวร้าวหรือเปล่าคะ หนูเป็นคนที่พยายามต่อสู้เรียกร้องศักดิ์ศรีของหนูคืน และเขามาเคาะประตูแต่ละครั้ง พูดอะไรก่อนที่เขาจะถ่ายวิดีโอของเขา หรือว่าก่อนที่เขาก่อนที่หนูจะเปิดไลฟ์คะ คำแต่ละคำวันนี้วันพระนะคะ หนูมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หนูบูชาหรือว่าได้รับมา โดยไม่ได้ร้องขอเยอะแยะนะ แล้วก็ขอยืนยันว่าพรนับพันคำมาบริสุทธิ์ใจนะคะ และบอกแล้วว่าชาตินี้หนูต้องได้ดีนะ หนูต้องเป็น survivor และคนของหนูต้องเป็น survivor ด้วย ตั้งแต่วันแต่งงานนะคะ ไม่เคยมีความสุขเลย ใครรับผิดชอบดวงใจของหนูบ้างคะ ต้องไปแต่งตัวในห้องเก็บรองเท้า หรือห้องเก็บของที่อยู่ใต้บันไดของบ้านอุทัยรัตน์อะค่ะ นาทีนั้นหนูก็บอกว่าหนูต้องการให้แม่หนูมางาน คุณขัดขวางความสุขของหนูหรือเปล่าคะ แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นคนรักคุณแม่มาก สิ่งที่คุณก้าวร้าวใส่คุณแม่ไอมาทั้งหมดนี่ ถือว่าเป็นการขาดสติหรือเปล่าคะคุณปริทัศน์ แต่คุณทำร้ายจิตใจของไอมาโดยการยกมารดาหรือบุพการีของไอมาทุกครั้งเลยอ่ะเป็นเวลามากกว่าสิบปีแล้วค่ะ ใครเห็นใจเสียงของผู้หญิงคนนี้บ้างคะ ถ้าความยุติธรรมมีจริงก็ขอให้มันบังเกิด และขอให้หนูได้รับสิทธิ์ที่หนูเรียกร้องด้วย สำหรับคำถามว่า มันจะส่งผลลบกับตัวหนูหรือเปล่า แน่นอนหนูโชว์ทุกด้านทุกมุมเลยนะคะ คนคนนี้มีดีมีเลวนะคะ ดีเลวกับแต่ละคนไม่เท่ากัน อารมณ์ของทุกคนอยู่กับอารมณ์คนรอบข้างตัวหรือเปล่าคะ แล้วในที่นี้มีหนูเดือดร้อนอยู่คนนี้เพราะหนูเครดิตเสีย แล้วใครที่ปล่อยให้หนูปง ปล่อยให้หนูเครดิตเสีย แล้วเอาเงินเอาทองมากองให้ เป็นคุณปริทัศน์มีชัยไม่ใช่หรอคะ หัวใจของหนูมีค่าแค่นั้นหรอคะ หนูไม่รับนะคะ วันละบาทที่เขาพูดนะคะ แล้วการที่หนีเข้าศาสนาหรือชายผ้าเหลือง ก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่ควรค่านะคะ บอกเลยนะคะ ว่าหนูก็เป็นคนธรรมะธรรมโมนะคะ แต่ก็เป็นคนยุติธรรมคนหนึ่งค่ะ มีทั้งความตะวันออกในตัว มีทั้งวันตะวันตกในตัวนะคะ พูดตรงนี้ก็ไม่มีสคริปต์เลยนะ บอกแล้วนะคะว่าตั้งใจจะมาเป็นยูทูบเบอร์ตั้งใจจะมาเป็นสตรีมเมอร์ with my buddy นะคะ and daily walk no one Thailand girl นะคะ I have many many number one for me นะคะ อาจจะไม่ใช่ number one ของใครแต่เป็น number one ของ I นั่นเองนะ ทุกสิ่งทุกความตั้งใจที่ I ทำอยู่ตรงนี้ มีคนรับรู้หรือเปล่าคะ ว่าดวงใจดวงนี้บริสุทธิ์แค่ไหน แล้วเมื่อมันตกไปอยู่กับคนคนหนึ่งแล้วหัวใจมันเป็นสีเทาหรือว่าสกปรกขึ้นมา หนูพยายามจะขจัดคราบพวกนั้นออกด้วยตัวหนูเอง ทุกปมในใจหนูก็แก้ปมของหนูเอง ณ นาทีนี้หนูก็ยังยืนยันว่าหนูบริสุทธิ์ใจ และเสียงที่หนูแข็งแบบนี้ เพราะเป็นการ defend ตัวเองทุกอย่างนะคะ ตอนนี้หนูคิดถึงใครเหรอคะ ทุกอย่างที่ทำหนูก็คิดถึงลูก แล้วก็คิดถึงอนาคตของลูก แล้วก็คิดถึงสภาพจิตใจของเราทั้งหมด ที่อยู่ตรงนี้ก็มีแค่หนูกับลูกนะคะ มีใครคิดถึงดวงใจของหนูบ้างคะ อายุมันเกี่ยวไหมคะ กับการที่เผชิญโลกมา คุณได้เผชิญโลกหนักหนาแบบที่หนูเจอหรือเปล่าคะ แค่ขอให้โลกใบนี้ใจดีกับพรณพันธ์คำมาและคนที่เธอเลือก มันผิดมากมายเหรอคะ แล้วไม่ต้องไปเป่าประกาศว่าหนูเป็นคนไม่ดียังไง หนู defend ตัวเองทุกอย่างใน My Farmy ศูนย์ แปด เรียบร้อยแล้วมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ ขอยืนยันว่าคนคนนี้ดวงใจบริสุทธิ์ค่ะ และสภาพจิตใจของหนูบอบช้ำมากๆ และสภาพจิตใจของลูกของหนูบอบช้ำมากๆ และหนูต้องแข็งใจมาพิสูจน์ให้ทุกคนรู้ว่าหนูเป็นคนเช่นไร ใครรับผิดชอบตรงนี้คะ สี่แสนล้านดอลลาร์นี่มันมากไปเหรอคะ
Eleven. Yes. Yes.
ถ้าไม่จ่ายสี่แสนล้านดอลลาร์ เอามาหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์ ถ้าหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์ไม่จบขยับเป็นหนึ่งพัน ดีไหมคะ คุณรู้ว่า I รัก you มากนะคะ คุณชาโด คุณทำกับผู้หญิงคนนี้นะคะ ให้จำไปจนวันตายของคุณเลยนะคะ หนึ่งร้อยล้านบาทไทยแล้วกันค่ะ เรื่องจบ ลูกชายเป็นของหนูนะคะ ไม่มีการพูดเรื่องนี้ในศาลทั้งนั้น เครดิตของหนูรอก่อนนะคะ หนูต้องการปกป้องตัวเองก่อนนะคะ ทุกเจ้าหนี้ฟังเสียงหนูนะคะ คนคนนี้ยืนยันด้วยความบริสุทธิ์ใจว่าไม่ได้หนีหายไปไหน มาโผล่หน้าอยู่ในโลกออนไลน์ตรงนี้ พูดชื่อตัวเอง พรณพันธ์คำมานะคะ หนูรักทุกองค์กรที่หนูไป number one ของหนูก็เป็น number one ที่เขาช่วยเหลือหนูมานะคะ และขอบคุณสำหรับ หนึ่งร้อยแปดสิบ sub ที่รับฟังหนูนะคะ
เย้
หนึ่งร้อยล้านบาทไทยค่ะ เพื่อชีวิตของลูกและกับเพื่อชีวิตหนูกับลูกและดวงใจของแม่หนูและดวงใจของหนูและดวงใจของลูกชายของหนู ถ้าไม่ยอมจบที่หนึ่งร้อยล้านบาทไทยหนูกลับไปที่เดิมนะคะสี่แสนล้านดอลลาร์นะคะ หนูให้โอกาสภายในสิ้นเดือนนี้นะคะ หนูต้องได้หนึ่งร้อยล้านบาทไทยนะคะ และหนูจะจบเรื่องนี้ให้นะคะหนูกับคุณชาโดจะไม่มีอะไรติดค้างกันอีกนะคะแต่ถ้าสิ้นเดือนนี้ หรือว่าก่อนปีใหม่นะคะหนูไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้หนูขยับเป็นสี่แสนล้านดอลลาร์เท่าเดิมนะคะด้วยใจบริสุทธิ์ค่ะ ทุกสิ่งที่หนูพูดมาก็คือหนูหวังดีกับคนของหนูและตัวหนูเองการที่หนูหวังดีกับตัวหนูเองผิดไหมคะหนูปกป้องผู้ชายคนหนึ่งมาเป็นหนึ่งทศวรรษหรือ one decade แล้วนะคะ หนูเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีศักดิ์ศรีนะคะ ทุกคนคิดว่าหนูพูดในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้คิดว่าหนูบ้าเหรอคะคนคนนี้มีสติเต็มร้อยนะคะเธอทำทุกอย่างด้วยความสามารถของเธอแล้วถึงจะมองว่าเธอไม่เก่งนะคะ เปิดใจรับฟังเธอทุก episode หรือยังคะ ที่ผ่านมาหนูไม่มีสังคมของหนูจริงหรือเปล่าคะ คุณชาโดขอคืนนามสกุลหนูคืนให้ไปแล้วนะคะและลูกชายของหนูจะไม่ใช้มีชัยหรืออุทัยรัตน์อีกต่อไปนะคะ บอกเลยนะคะว่าพีรันทรต้องใช้นามสกุลของหนูเท่านั้นนะคะ เรื่องลูกตัดไปนะคะ ระหว่างนี้หนูเรียกร้องสิทธิ์คืนนะคะหนึ่งร้อยล้านบาทไทยนะคะ ถ้าภายในสิ้นเดือนไม่ได้นะคะ หนูเรียกร้องสี่แสนล้านดอลลาร์เท่าเดิมนะคะ ด้วยใจบริสุทธิ์ค่ะผู้หญิงคนนี้เข้มแข็งมากเพราะเธอเจออะไรมาหนักมากนั่นเองนะคะ ถ้าคนที่เป็นมีพลังเหมือนกันจะรับรู้นะคะว่าเสียงของเราเต็มไปด้วยพลังนะคะ ฟังหนูก่อนที่จะตัดสินหนูนะคะ
One, two.
และหนูได้บอกไปแล้วว่าหนูต้องการอะไรนะคะและหนูจะจบเรื่องนี้แบบไหนนะคะหนึ่งร้อยล้านบาทไทยนะคะ ก่อนปีใหม่หรือว่าก่อนปีสองห้าหกแปดนะคะ และต่อจากนี้หนูจะมี passion ในการดูแลลูกยังไงก็ไปฟังหนูนะคะหนูพูดเอาไว้มากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอแล้วนะคะ และหนูรักจริงก็รักให้ไปแล้วนะคะ บอกเลยนะคะว่าหนูกับคุณปริทัศน์มีชัยจบกันไปแล้ว และตอนนี้หนูไม่มีผู้ชายคนไหน นอกจากคุณ Sunset Zero Eight หรือว่าคุณ ดี บี ที่เป็นลูกชายของหนูนะคะ และพูดกันต่อถึงอนาคตข้างหน้านะคะ ถ้าหนูจะมีผู้ชายคนใหม่นะคะ ก็อย่ามายุ่งนะคะ
Yes.
เพราะที่ผ่านมาหนูเลิกลากับใคร หนูไม่เคยไปตอแยเลยนะคะ หนูลงตัวตนของหนู สิบเอ็ด ปีให้ดูไปแล้วนะคะ และตัวตนของหนูในปัจจุบันที่เริ่ม channel นี้มานะคะ ก็เป็นการสร้าง self-esteem ใหม่ทั้งหมดนะคะ หนูพูดด้วยพลังของหนูนะคะ หนูพูดมาจากเบื้องลึกจิตใจของหนูนะคะ และหนูยืนยันว่าหนูเป็นคนที่มีสตินะไม่ได้ขาดสติหรือว่าเล่นยาหรือว่าอย่างที่คุณชาโดบอกมานะคะ หนูเคยใช้ไหมเคยใช้ เพราะผู้ชายคนนี้ แต่ใช้แล้วชีวิตของหนูหนูก็ทำงานทำการมีสติทุกอย่างนะคะ ที่พูดอยู่ตรงนี้พูดต่อหน้าวันพระเลยนะ วันจันทร์ด้วยนะคะ วันเกิดของหนู หนูผ่านเรื่องที่เฉียดตายมาหลายรอบแล้วนะคะ ถ้านับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เฉียดตายอีกรอบนึง หนูต้องรอดนะคะ คุยแบบนี้เคลียร์ไหมคะ ถ้าคุณตัดสินคนเพียงหนึ่ง episode หรือว่าฟังจากความข้างเดียวนะคะ คุณอยู่ตรงไหนในสังคมล่ะคะ คุณ no name แบบไอมาก่อนไหมคะ ทำงานต่ำสุดของคุณคืออะไรคะ เคยคุยกับทุกชนชั้นหรือยังคะ หนูเองก็ยังไม่เคยคุยกับทุกชนชั้น แต่การที่หนูได้เข้าองค์กรหรือบริษัทหลักทรัพย์ที่ผ่านมา หนูก็หนูก็ถือว่านั่นเป็นชนชั้นสูงของหนูแล้วเหมือนกัน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่คุยกับหนูนะ หนูยืนยันว่าหนูเป็นเด็กโนเนมมาก่อนนะคะ ขอบคุณทุกเมตตา หนูเป็นคนที่ไม่เจียมตัวหรือว่า พูดกับคนอื่นไม่มีสติตรงไหนคะ ถ้าคุณตัดสินหนูเพียง อี พี เดียวหรือหนูดูที่เปลือกนอกนะคะ จะให้หนูทำอย่างนั้นบ้างไหมล่ะคะ
Wait.
ทุกวันหรือว่าเหตุการณ์จริงที่หนูต้องพบเจออยู่ที่นี่ในบริเวณนี้ในบ้านเลขที่ เก้าสิบเอ็ด หลังนี้ ทุกท่านรู้หรือเปล่าคะว่ามันต้องแข็งใจแค่ไหน ใช้พลังแค่ไหน แม่ที่ปกป้องลูกมันต้องใช้พลังแค่ไหนคะ คุณเป็นแม่เหมือนกันนะคะ คุณเข้าใจความรู้สึกนี้หรือเปล่าคะ หนูไม่สนใจว่าใครจะหายไปหรือว่า subscribe ของหนูจะลดลงนะคะ หนูยืนยันเหมือนเดิมนะคะ ว่าหนูจะเลี้ยงเด็กคนนี้ให้ดีที่สุดและที่ผ่านมา Yes, I am not the best นะคะ but I'm try with my best สุดๆไปเลยนะคะ หนูมีความเป็นผู้นำมาตั้งแต่แรกนะคะ และนาทีนี้หนูก็บอกเลยว่าหนูเสียสละตัวเองไปทุกอย่างแล้ว หนูเรียกร้องเพราะหนูไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ และหนูเป็นคนพูดจริงนั่นเองนะ ฟังหนูอย่างคนที่มีพลังรับฟังได้หรือเปล่าคะ ผู้หญิงคนนี้ใจแข็งที่สุดแล้วนะคะ หนึ่งร้อยล้านบาทไทยก่อนสิ้นเดือนหรือว่าก่อนปีใหม่ก่อนปีสองห้าหกแปดนะคะ ไม่งั้นหนูขยับเป็นสี่แสนล้านดอลลาร์เท่าเดิมไม่มีต่อรองอีกนะคะ
Yes. Yes.
หนูอยากอยู่จังหวัดไหนหนูพูดออกไปหมดแล้วนั่นเองนะคะ ใครมีคำถามอะไรที่หนูจะพอจะนึกออกได้หนูก็จะพยายามมาพูดให้แล้วนั่นเองนะ เคลียร์ชัดทุกประเด็นนะคะ
Yes. Yes.